ค่ะ ตอนนี้เราก็
โอ้เศรษฐีวินสันครับผม
จะมาเอาต้นเศรษฐีวินสันนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีที่ไปปั๊มน้ำมันที่กกตูมนะคะ
ปั๊มน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันใหญ่ที่สุดแล้วนะครับที่ผมครับผม
ค่ะ
บ่พอเป็นต้นต้นเดียว
เอาตัวเดียวก็พอแล้วพ่อ ค่ะอ่าน้องมุตาลงลูกมา ให้คุณพ่อเอา โอ้ย
อ่ะนั่งรอบนรถได้ไหม ครับ
ค่ะ
จะกัดเลยได้ปะ
อ่า ตอนนี้
มาสิถือกล้องให้
เอาเราจะยังไงคะ
ถือกล้องให้
เราจะยังไงคะ
ครับผมอ่าสวัสดีครับตอนนี้ดีเดย์ก็จะ อันนี้ผู้ใหญ่ใจะดีเพิ่นให้มาเนาะครับผม
เอายังไงคะ
เอานี่ไงนี่ไง พีออกก่อนพีออกก่อน ครับผมอันนี้เป็นเศรษฐีวินสันเนาะครับผม
อันนี้นะไม่เอาค่ะ
ครับผม ดูหนอมันก่อนครับ
ไม่บอกนะคะ เราจะยังไงคะเราต้องมีเสียมขุดแล้วค่ะเนี่ย
มาผมจัดการเองมาอุ้มลูกถือกล้องได้ปะ
อ่าแป๊บนึงนะคะขออนุญาตอุ้มน้องมุตาให้พ่อขุดต้นไม้ไปปลูกหน้าบ้านเราเนาะโอ เคค่ะเนี่ยอุ้ยดูตัวอะไรเนี่ย มีหอยทากไหม หรือพ่อจะเอาหอยทากให้ดู อือหือต้นนี้คือเป็นตะย่านเนี่ย เบาเบาเออ โอเคค่ะเราจะ ย่านย่านย่านหนูสั้นภาษากลางเขาไม่เรียกย่านย่านนะลูกกลัว แม่จ๋าหนูกลัว ตอนนี้ก็ดีๆก็ทำการงัดนะคะ งัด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  ผู้ใหญ่ใจดีให้เศรษฐีเป็นสันมาค่ะเพิ่นบอกว่าเอาเลยลูก ค่ะ เศรษฐีเป็นสันตัวนี้นะคะ อยู่ที่ปั๊มน้ำมันค่ะปั๊มน้ำมันที่บ้านกกตูมนะคะ อ่าเพิ่นก็ให้ เรามาอีกแล้วนะคะ เรามาเติมน้ำมันเนาะเพิ่นบอกว่าเอาไปเลยค่ะ ถ้าเอาไปเพาะปลูกที่หน้าบ้านนะคะ นี่ไงหนูไงมันให้สองเงาเลยใช่ไหม อ้าว โอเคเลยค่ะ สวยเลยค่ะทีเนี้ย อือหือ สุดยอดเลยนะมุกตา คลิปคลิปนี้จะเป็นคลิปเอาเศรษฐีวินสันไปปลูกที่บ้านนะคะ โอเค อ่า เหลืออีก
สองเงาเลยเนาะกระถางเดียวเนาะ
อ่าสองเงาเลยค่ะทางเดียวแมง เราไม่ต้องปลูกเยอะ ทุกบ้านบ้านเราจะมีทุกสายพันธุ์นะคะ ทั้งกินได้และกินไม่ได้ค่ะ <laughs> โอ้ มันดูใกล้ๆนะคะโอ้โห งัดถึงงัด ผู้ใหญ่บอกว่าผู้ใหญ่แถวเอ่อผู้ใหญ่ใจดีใช่กับตุ๊กแกนะ จ้าผู้ใหญ่ใจดีบ้านกกตูมนะคะใจดีทุกท่านเลยค่ะโอเคค่ะ โอเคนะคะ เราก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ สองเงานะมันยังไม่ครบห้านาทีเลยพี่
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็แตกอยู่ออกอีก
มันปะ ตอนนี้ดีๆก็จะทำการ
บ้านครับ
โอเค
เราต้องไปขอบคุณเพื่อนก่อนนะ
ค่ะ
พ่อ ผมเอาแล้วด้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ฮะ
บ่มี เอา พ่อบอกไว้บอกคะ อุ้ยขอบพระคุณค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีให้กระถางด้วยนะคะ เอฟ ซี ตายละ
เอาผมไปได้เสียไปเลย
เอ๊ะจะไปได้ว่าสันดีๆบอก
ไปก็ถามมึงไง
เฮ้
ครับเดี๋ยวมื้ออื่นยังมาบ่ครับเนี่ย
โอเคพรุ่งนี้เราค่อยมาเอาเนาะเอาตัวนี้ไปปลูกรอก่อนเนาะ
ครับผม ครับ
โอเค บอกเพื่อนก่อน พ่อเป็นมื่นใช่มาเอาเด้อกระถางหา จ้ามันจะเอารถไงมาเอาไหม ค่ะขอบคุณค่ะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมันมานะคะเด้อ <laughs> เจริญเจริญค่ะ
ครับผมโอเคครับ
อ่า
อันนี้ก็วินสันเนาะ
เราขี่รถไปเลยค่ะ
อ่ะ
ขี่รถไปบ้านเลย
แล้วใครจะถือแล้วครับ
เอา เออเนาะ
<laughs> โอเคครับจบคลิปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบที่ ปั๊มน้ำมันบ้านกกตูมนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ